อันนี้มันลามออกมา โอ้ยดีนะวันนี้เราได้งัดทั้งงัด
อืมงัดบ่ได้
โอ้ยงามหลายดอกนี่
งัด อืม สวัสดีครับเมาเฮ็ดตอนเช้าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเก็บเห็ดค่ะมาเก็บมาเก็บ
พ่อเฮ็ด พี่อยู่พี่
อือพี่พี่พี่
พูนลามเข้าไปในป่าพุ่น
ม่วนตุ้มอยู่ทางในป่าเด้อค่ะพูนอือ
มันตุ่มอยู่ในป่าพุ่นเต็มมาหยาเลย
อ่ะอ่ะงัดเลยบ่าวแม็กงัดเลย โอ้ย
เห็ดปอกฟ้านครับมันตุ่มอยู่ในป่า
อือเห็ดปวกฟานจ้า
อันนี้มันบานย้อนฝนตกเมื่อคืนนี้ด้วยนี่
อือ คันฝนบ่ตก
แข็ง
ก็สิบ่บานเนาะ แบบใดก็เอาแบบใดก็ดีใจเบิด
แข็งเลย
อืม อันนี้พอเฒ่าบ่าวแม็กได้ละแลนเขามาบอก <laughs> แล้วมาเกี่ยวหญ้าค่ะ
อ๋อ อยู่หน้า
แต่ว่าบานอยู่เด้ค่ะแต่ว่าบานแข็งมันบ่บ่าวแม็ก
แข็ง
อือ เก็บเลยบ่าวแม็กอ่ะมาเอาตรงนี้ก่อน อันเดียวดอกหนึ่งตุ่มๆมันบ่าวแม็กอยู่ฝั่งทางนะกอหญ้า
อืม
มันบังอยู่เห็นบ่
เอาขึ้นไหมดึงขึ้นไหมกล่อง ดึงขึ้นมาสูง
ได้หยังได้ได้ เห็ดไข่บ่ เนาะ
อืม
พี่ค่ะเฮ้ยดอกน้อยๆมันก็มี
ทางเพิ่นก็มีเด้อ
เออ
อืม
ผุนทางผุนก็มีในป่าน่ะเห็นอยู่ไอ้แม่เขาไปเบิ่งแล้ว
ค่อยๆเบิ่งแหละ
เออเอามาใส่ให้แม่เห็ดไข่
เฮ็ดไร่อยู่หั้นมีแต่สีน้อย หอยเอาอยู่บ่นี่
เอาอยู่
เอา
หอยหอย ใช่ล่ะหมอแบบไปสิเลย
โอ้ยงามบ่ค่ะ ไป มันอยู่น้ำปลาอันปลากอหญ้าพอเพิ่นปลูกไว้
พ่นมันอีหลีอยู่ข้างในเด้อครับนี่มันลามออกมาซื่อ
เออ เอออันนี้มันลามออกมา โอ้ยดีนะวันนี้เราได้งัดทั้งงัดบ่บ่าวแม็ก
อืม
เก็บเลยบ่าวแม็ก คันมันพ้นบ่ตกก็จะบ่บานนะบ่าวแม็กเนาะ
แม่น คันฝนบ่ตกก็มีแต่ดอกตุ่มงามแล้ว
อืม งัดเอาไปดึง
ดึงมันขาด
อ่าดึงมันขาด ถิ่มแห้งเลยติ
หญ้าพังเบิดบ่
<laughs>
อืม
คันคันแม่นอั่นฝนบ่ตกก็สิประมาณนี้เนาะบ่าวแม็กเนาะเออก็สิประมาณนี้เออคันฝนบ่ตกก็สิเป็นแบบ
นี่ประมาณนี้เลยนี่ ลักกล้วย
เขาเอิ้นว่าเข้าคันคันลม
คันล่มลักกล้วย
อืม คันลม บัดเทื่อฮอดหั้นเราไปลงไปตารางบ่บ่าวแม็ก
อืม
อันนี้ถ่ายอยู่นาเจ้าของบ่ฟ้าวปานใดบ่
แม่น
คันไปถ่ายอยู่ในป่าว่ามันหยัง
เบิ่งติล่ะ
อืมพี่ คันแบบนี้ก็งามเลยเดะเนาะ
งามบ่ อืม
ดอกหนึ่ง สวยๆเลย
อึบ
แม่นบ่ดอกนี้
อึบอืมงัดบ่ได้
โอ้ยงามหลายดอกนี่ หมดแล้วบ่ ปะเราลงไปในป่าบ่หรือจั่งใด
นี่ละ
อยู่นี่บ่ พู้นค่ะยาวไปพู้น
บู
โอ้ยขา
๊ย ขา
เออ ดินพ่อเพิ่นเอามาใส่ถมใหม่มีทางงอกบ่
<laughs>
ขายาวคัก มันดินผุเนาะ
อืม
งามเลยค่ะ อืมเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางพู้นค่ะ อึบ สิถือกระตาไปลัดบ่าวแม็กอยู่ทางหน้า โอเคนี่เด้อบ่าวแม็ก
อืม
เอาก็ลงไปทางล่างที่บ่าวแม่
บ่
ย่านหัวซักบ่
บ่ยัน
มันสิหาเบิดบ่ล่ะ
เบิด แล้วติล่ะฮะไป
อึ๊บอ้ายนี่ค่ะเฮาสิพาลงไปตาราง
นี่ละโพ่นมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
อืม นี่ค่ะ
โอ้ผีเด้
อืม อ่ะเคลียร์บ่าวแม่เคลียร์ยามาเด้อมามาเด้อแดง
ฮะ จวด
นี่ค่ะ บานเนาะ
อืม
ฝนตกใส่บ่เป็นหยัง
เสียบคือเก่า
แต่คือเก่า
ผักใส่ขมๆเนาะ
อ่ะ
อืมหลายอยู่ตัวนี้
โอ้มันอยู่ทางคุณบ่
อืม
อืม อยู่ทางโอเค
อืม งัดบ่ได้เด้ดึงออก
อยู่อยู่หม้องงัดบ่ได้บ่
อืมงัดบ่ได้
อ่ะ อยู่ในป่าโจดเนาะ
หักกะยามันเนาะ
อ่ะ
อืม ห้ามนะครับดอกแข็ง
อ่ะ บานอยู่แต่ว่าแข็งมันบ่
แข็ง อืม อืม
อืม พี่ทางพี่ก็มี
อืม
ดอกหนึ่งก็อยู่ในหั้น
อืม
อ่ะ ต่มๆมัน
ดอกุ มันน้อยโพด
เอาโลด อ่ะสองดอกตุ่มๆก็อยู่หั้น
มันน้อยโพด อืม
เห็นบ่นี่ นี่ ค่ะ
โอ้ยคือมาเอายากเอาซ่าคักเว้ย หืมฮักต่ำ
ค่ะอยู่หน้า
เอ้ย
แม่
อุ้ย แหงเปิดแหงมีครับ
เออ
แหงเปิดแหงมีไปเรื่อย
บุ้ยพูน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 
เห็นบ่เห็นบ่
เออเห็นเห็น
แหงเปิดแหงมี
เออ
นี่ นั่นโอ้ยเสียงไว้บุ้ย
ขอยเหยียบ มึงที่ขอยเหยียบไปซะๆอยู่บ่าวแม่
แหงเปิดแหงมีครับ
ค่ะ
โอ้ยแหงเปิดแหงมีครับ
อ่ะ
น่ะโอ้ยอยู่ใต้นี่ แหงเปิดแหงมี
อืม
ยันไอ้งัดเหยียบเข้าไปงัดก้อนอ่ะนะเหยียบก้อนอ่ะนะ
อืมเคลียร์หาซะก่อนย่านมันเหยียบนะ
นะ เอ้ย งามงาม คุณนะขาไหม หืม
อ่ะกระตา คือไป อันหญ้าคากะบังบัง
ในป่าก็ธรรมดาละ โอ้ยเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่ งามบ่ หัวแหลมเปียดเลย อืม เหยียบจักมุนเด้อ
ไปแม่ ไปแม่ไปแม่
นักล่าข่อย
พูน อยู่ทางใน
โอ้ย ยังเปิดให้นี่
อืม ตุ้มๆเนี่ยนะบ่าวแม็กเนาะ
ต้นตูมมันนี่
อืม ไปไกลบ่ได้เด้อค่ะ มันสิถูกเสียมบ่าวแม็ก
เป็นได
อืม จัดการเลย
อืม
งัดเลย งัดทั้งงัดเลย
โอ้ย ฮะ หาอีกก่อน งัดงัด อืม นี่ ยังมีไปเรื่อยๆยังมีไปเรื่อยๆ อืม
ไปทางพุ่นบ่บ่าวแม็ก
นี่ละ มันหมุนบ่ได้ป่ามันหนาครับ
อืม
ที่ ไปไปก่อนหายสักก่อน เรียบร้อยแล้วครับ
ผลงานค่ะ เรียบร้อย
สวยๆ
ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
หนึ่งกระตร้า จวดครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผมจวด